เป็นฝูงนะครับ ปลารุ่นนี้ สวยเลย อันจัดเบ็ดกระป๋องแล้วมาต่อนี่ เลย โอเคโอเค อ่างอ่างอ่าง โอ้ย โอ้ยแป๊บ เอามาอุ้ยคุณ บิ๊ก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  เอาติดเลยเหรอ ฮะ ติดติดเลยเหรอใหญ่ไหม โอ้ยยกเลยยกเลยวืดเลยมา มา โอ้ แบบเดียวก็ได้แล้วโอ้เอาเอาขึ้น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  เออ ปลาอะไรโอ้ปลากดปลากดยักษ์ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยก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  ยกเข้ามาเลย เออ ครับสวัสดีครับเพื่อนนักตกปลากดทุกท่าน และ เอฟ ซี ที่ติดตามไอ้เรืองวันนี้ไอ้เรืองจะมา ตกปลา ครับ ครับเช่นเคยครับ เราก็มาตกปลากันสองคนครับ เราจะตกในป่าหญ้านี่ ครับ วันนี้ไอ้เรืองจะมาสอนวิธีการ ครับ อ่อยเหยื่อ ครับถุงอ่อยถุงอ่อยล่อปลา ให้ขึ้นมาครับ ให้ออกมาจากตอครับ นี่นี่คือผักผักตบเนี่ย ผักตบอยู่นี่ ครับเราจะอ่อยยังไง เราดูครับน้ำข้างตรงนี้ครับ น้ำน่าจะประมาณไม่ไม่เกินหัวเข่า ครับแต่หมายสวย น้ำไหลไหลวนครับ นี่ไหล ข้างข้างนอกไหล ไหลเข้า ครับข้างในไหลออก น้ำวน เราสังเกตยังไงเราจะอ่อย เราก็ดูน้ำครับ เราเด็ดใบเลยครับเด็ดใบไผ่ ครับเด็ดใบไผ่มาหนึ่งหนึ่งใบ เราจะอ่อยตรงไหนถ้าตรงไหนเราก็โยนดู ครับใบไผ่ลอยยังไง เราดู เราดูใบไผ่นะครับ ลอยเข้าจุดหมายเราไหม โอเคลอยเส้นนี้ เรารู้ละ เราจะอ่อยตรงนี้ปุ๊บ ครับถุงอ่อยเราจะส่งกลิ่นไป ครับ เราก็จะตกดักครับ ตกดักก็เหมือนกับเราวาง ระเบิดเคโมไว้เลย ครับพลซุ่มยิงไว้เลยมันออกมาแล้วก็ ดักเอาดักเอาดักเอาถ้าเหยื่อเราดีนะ ครับเราก็ดักเอาครับง่ายๆครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับเดี๋ยวลงถุงอ่อยแป๊บหนึ่งถุงอ่อยก็ไม่มีอะไร ก็จะมี โครงไก่กับเลือดก้อนแค่นั้นแหละ เราไม่ใช้เยอะครับ ใช้นิดเดียวพอที่มันจะ ล่อมันขึ้นมาได้ครับ โอเคครับเราไม่ พูดมากละ นี่ อันนี้ก็เบ็ดกระป๋องครับ ขี้เกียจเวลาปลากินแล้วมัน มันหาไม่เจอแล้วก็จับมานี่เลยครับเอามือจับมานี่เลย สาวเชือกนี่เลย ง่ายๆครับไม่งั้นปุ๊บเราจะ วิ่งหา กระป๋องไม่เจอใช้กระป๋องสีโอเคครับ ครับ ตกปลากับไอ้เรืองเหมือนเดิมครับ ถ้าไม่ผูกเบ็ด จอมแน่นอนครับ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ อันนี้สำคัญเลยตกปลาบนเรือ ครับ เบ็ดเรานะครับ ใครๆก็รักครับ ยิ่งเบ็ดมันหมานแบบของไอ้เรืองเนี่ย <laughs> พิเศษเลยต้องมัดอย่างแน่นเลยครับนี่ หลายชั้น <laughs> แอบดูเขาขี้โม้ใช่ไหมฮะ แอบดูเขาขี้โม้ใช่ไหม <laughs> โอเค มีคนแอบดูครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน โอเค ครับ ถือว่าได้ผลนะครับ ตัวแรกครับ นี่ ครับตัวแรก ถือว่าการอ่อยเรา ได้ผลครับ แป๊บเดียวก็ออกมาแล้ว ครับ อันนั้นก็อ่อยแล้วครับนะ อ่อยตัวเองครับ ไปกี่เม็ดละ <laughs> โอเคครับ ครับ นี่ก็เป็นเสาเบ็ด กระป๋องไอ้เรือง ใส่อย่างนี้ สายมันก็จะวิ่ง วิ่งตามนี้ขึ้นมานี้ลงไปนี้ เราตกใน ตอไม้ ต้นหญ้า นี่ก็อีกคันหนึ่ง ถุงอ่อยอยู่ตรงนี้ น้ำมันไหล ไหลเข้าไปในตอหญ้า ก็คิดว่าปลามันน่าจะออกมา ครับ อีกอย่างครับ ครับ ก็น้ำเรียกปลา <laughs> โบราณเขา ลอกแบบ โบราณครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน อ้าวมาแล้วนะ กินแล้วครับ <laughs> ดึงเบ็ดกระป๋องนี่ มันง่าย เราสาวขึ้นมาเลย ตกในป่าแต่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่ไม่ใหญ่ ใช้ได้ครับ <laughs> มันอยู่ในป่า โอเคครับ เป็นยังไง หืม ติดปลาอยู่ไหม เห็นดึง เอา เอาแล้วครับ ใส่โอ้ สวยสวยสวย ใช้ได้ใช้ได้ เอ๊ะ มีไหม ไม่มี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอามือลงไปล้วงเอาค่ะ ครับไม่ได้ไม่ได้ ครับ โอเคครับไซส์สวยเป็ดกระป๋อง ปลาปลาดึงตัวนี้ โอ้ โอ้ ปลาดึงคันเบ็ดตกน้ำไปแล้วครับ ยังไม่ได้ปลดตัวนี้เลย สามตัวซ้อนโอเค เป็นฝูงนะครับ ปลารุ่นนี้ เพิ่งเอาเบ็ดลงปุ๊บเอาอีกแล้ว อ่ะโอเคปล่อยเปิดหน้ารอบ ครับ โอเคครับปลาฝูงแต่ เป็นไซส์มินิ ไม่มีปัญหาครับ ไป ลอกเบ็ดกระป๋องครับ ลากเบ็ดกระป๋อง เอาตัวนะ อันจากเบ็ดกระป๋องแล้วมาต่อนี่ ปลาเป็นฝูงเลย เฮ้ออะไร <laughs> ปึ๊ก โอ้สวยสวยสวยเอายกเลยยกเลยยกเลย โอเคโอเค ยังไง นี่ <laughs> อ่างอ่างอ่าง <laughs> อ่าโอเคครับ เดี๋ยว เพชรกระป๋องเราครับ เสียงอะไรคุณเสียงอะไรฮะ โอ้ย โอ้ยแป๊บเดียวนี่นะ ใหญ่นะโอ้โหเอาลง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  เอาลงในนู่นกันอย่าเอามาเงี้ยงมันจะปักผม โอเคโอเคโอเค เอามาอุ้ยคุณ บิ๊ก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  ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ยบิ๊กอีกแล้ว เอาคู่กันคู่กัน ใส่บิ๊กอีกแล้วโอเคโอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกระป๋องเดี๋ยวกระป๋อง โอ้ย โอ้ยตายแล้ว เบ็ดกระป๋องไฮเทคผมอ่ะโอ้ยทำไมไม่เอาลง ยกขึ้นทำไมโหดแท้ โอเคโอเค เริ่มเข้าแล้ว โอ้ ไอเรื่องในหมูแล้ววันนี้ โอเคครับเอาติดติดเลยเหรอ ฮะ ติดติดเลยเหรอใหญ่ไหม โอ้ยกเลยยกเลยวืดเลยมา มา โอ้ โอ้ติดติดเลย ดูหน้าคนตกนะ มันเป็นยังไง โอ้ได้ดึงหลายตัวแล้ว ยิ้มได้แล้วไม่ง่วงนอนแล้ว <laughs> เอา แป๊บเดียวก็ได้แล้วโอ้เอาเอาขึ้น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  มาเลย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  <laughs> เอา แอบดึงละ <laughs> เอ้ย ดังกุบกับกุบกับยังไง ว้ายฟาว <laughs> ครับวิธีการตกปลาโดยใช้ถุงอ่อย ถุงอ่อยเราก็อยู่ตรงนี้ ครับถุงอ่อย เราสูงจากพื้น ประมาณคืบหนึ่ง นะครับแล้วก็ น้ำก็จะไหลไปทางนี้ ครับเราก็จะตกปลาตรงนี้ ตรง ข้างล่างแต่เป็นแนวเดียวกันครับ อันนี้เบ็ดกระป๋อง ครับ หมายนี่ก็ ห้าตัวละ <laughs> ทีแรกก็นึกว่าจะไม่มีอะไร นุ่นก็หลับแล้วครับ <laughs> ถ้าเราทำได้ก็ ไม้ครับ เคาะเรียกปลา โอเคครับ โอ้เสียงกระตุกไกลคันแล้ว เดี๋ยว โอ้โห อ้าว เรียบร้อยครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับอย่างเงี้ย <laughs> วิ่งสวนน้ำเลยครับวิ่งขึ้นมาทางเนี้ย ปลาอะไรคุณ หมุนเข้าไว้ ปลาอะไรโอ้ปลากดปลากดยักษ์ โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวยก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  ยกเข้ามาเลย เอา โอ้ โอ้ทำไมมันแรงเลยเนี่ย ตัวแค่นี้เนี่ย เกือบ เอาโอเคโอเค